และในเรื่องสุดท้ายของหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ Arduino IDE กันครับ ในการที่เราต้องการสร้างชิ้นงานจากบอร์ด Arduino เราก็ต้องทำการเขียนโปรแกรม และอัปโหลดลงบนบอร์ด Arduino ของเราใช่ไหมครับ ดังนั้นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Arduino IDE เนี่ยจะมีไว้เพื่อรับส่งข้อมูลกับบอร์ด Arduino เขียนโปรแกรมหรือโค้ด และอัปโหลดโปรแกรมนั้นลงบนบอร์ด Arduino ครับ โดยซอฟต์แวร์ Arduino IDE นะครับก็สามารถดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ของ Arduino ได้เลยครับ เมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรม Arduino IDE ลงบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต่อ Arduino เข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กด้วยสาย ยู เอส บี ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของ Driver ยู เอส บี กันครับ เนื่องจากการใช้งานซอฟต์แวร์ Arduino IDE รวมถึงการเชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino เราจะต้องทำการลง driver ก่อนที่จะใช้เพื่ออัปโหลดโค้ดหรือรับส่งข้อมูลกับบอร์ด Arduino ได้ครับ หรือเรียกว่าการอัปเดต driver ตรงนี้เนี่ยมีไว้เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถรู้จักแล้วก็สามารถใช้งานในการรับส่งข้อมูลกับบอร์ด Arduino ได้นั่นเองครับ ต่อมาเราจะมาแนะนำการลง driver กันนะครับ หลังจากที่เราต่อ Arduino เข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราแล้วเนี่ย ให้กดปุ่มค้นหาที่หน้าจอ Windows และพิมพ์คำว่า Device Manager ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกที่หัวข้อ Ports จะมีพอร์ตที่ชื่อว่า Arduino Uno นะครับ หรืออาจจะขึ้นพร้อมกับเครื่องหมายแจ้งเตือนสีเหลือง ซึ่งเกิดจากการที่ Arduino ยังติดตั้งลงบนคอมพิวเตอร์ไม่สำเร็จครับ ให้ดับเบิลคลิกครับ และเลือกไปที่หัวข้อ Driver ด้านบนครับ และกด Update Driver หลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกที่ตัวเลือกด้านล่างนะครับ และกดไปที่ Browse ต่อมาเราจะหาโฟลเดอร์ Arduino ที่เราดาวน์โหลดและติดตั้ง Arduino IDE ไว้ครับ หลังจากนั้นให้เลือกที่โฟลเดอร์ Driver ครับ และกด Next เพื่อลง Driver ของ Arduino ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการทดสอบโปรแกรมในเบื้องต้นกันครับ หลังจากที่เราลง driver เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการทดสอบโปรแกรมเบื้องต้น เพื่อเป็นการทดสอบการอัปโหลดโค้ดลงบนบอร์ด Arduino ที่เชื่อมต่อครับ โดยเลือกไปที่ไฟล์ครับ หัวข้อ Example ครับ เลือกที่ Basics ครับ และเลือก Blink ครับ โดยก่อนที่เราจะทำการ compile และก็อัปโหลดโค้ดนะครับ ให้เราทำการเลือกพอร์ตของ Arduino ที่เราเชื่อมต่อก่อนครับ โดยไปที่ Tools ครับ และเลือกหัวข้อ Port ครับ และเลือกพอร์ตคอมที่เราต่อ ยู เอส บี ไว้ครับ ซึ่งจะขึ้นในวงเล็บเป็นรุ่นของบอร์ด Arduino ของเราครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่สัญลักษณ์ติ๊กถูกครับ เพื่อเป็นการ compile code ครับผม และการ compile code เนี่ยจะเป็นการเช็คในโปรแกรมที่เราเขียนครับว่ามีจุดไหนที่เราเขียนผิดหรือเปล่าครับ หลังจากขึ้นว่า done compiling นะครับ แปลว่าไม่มีโค้ดหรือคำสั่งที่เราเขียนผิดครับ ให้เรากดที่อัปโหลดได้เลยครับ โดยจะเป็นเครื่องหมายลูกศรที่อยู่ข้างๆกับเครื่องหมายติ๊กถูกครับผม และสังเกตที่ด้านล่างของ Arduino I D E นะครับ จะขึ้นว่า done uploading ครับ ซึ่งหมายถึงได้ทำการอัปโหลดโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และที่บอร์ด Arduino ของเรานะครับ ที่ตำแหน่ง L เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ซึ่งเป็น แอล อี ดี built-in ของบอร์ด Arduino ครับ โดยจะตรงกับ pin Digital สิบสาม ครับ ซึ่งโปรแกรม Blink นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่จะสั่งการให้ แอล อี ดี ที่เป็น built-in เนี่ยติดสลับกับดับครับ และในเรื่องสุดท้ายนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับการเขียนโปรแกรมบนซอฟต์แวร์ Arduino I D E กันครับ ซึ่งจะมีการเขียนโปรแกรมอยู่ สอง ส่วนนะครับ ในส่วนแรกนะครับคือส่วนของฟังก์ชัน Setup ครับ และในส่วนที่ สอง คือส่วนของฟังก์ชัน Loop ครับผม ในส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของฟังก์ชัน Setup ครับ โดยฟังก์ชัน Setup นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่จะทำงานคำสั่ง หรือว่าโปรแกรมที่เราเขียนไว้ หนึ่ง ครั้ง ก่อนที่จะทำงานในฟังก์ชัน Loop ต่อไปครับ ซึ่งภายในฟังก์ชัน Setup นะครับจะเป็นตำแหน่งของการกำหนด pin input ทั้ง Digital Input และ Analog Input รวมถึงการกำหนด pin Digital Output ด้วยเช่นกันครับผม และในส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของฟังก์ชัน Loop ครับ ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันที่จะวนเป็น loop คำสั่งครับผม เมื่อเราเขียนโปรแกรมหรือคำสั่งไว้ในฟังก์ชัน loop ก็จะทำงานคำสั่งที่เขียนนั้นไว้แบบทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ
ครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างจากโปรแกรม Blink กันนะครับ จะเห็นนะครับว่าในฟังก์ชัน Setup นะครับ จะมีการกำหนดให้ pin L E D built-in ให้เป็น pin output ครับ และในฟังก์ชัน loop นะครับ จะเห็นนะครับว่ามีคำสั่งให้ L E D built-in ติดและหน่วงเวลาไว้ หนึ่ง วินาที และให้ L E D built-in ดับ และหน่วงเวลาไว้อีก หนึ่ง วินาทีครับ โดยในฟังก์ชัน loop นะครับ ก็จะทำงานวน loop ครับ เราจึงเห็นนะครับว่า L E D built-in ของ Arduino เนี่ยจะติดสลับกับดับไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งแค่ สี่ บรรทัดครับผม ครับผมและในหัวข้อต่อไปนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรมที่จำลองการทำงานของ Arduino และในเรื่องของ Flowchart กันครับ กดติดตามในคลิปต่อไปได้เลยครับ